สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำผัดซีอิ๊วหมูนุ่มนะคะ จะสอนวิธีการหมักหมูให้นุ่มเด้ง วิธีการผัดให้เส้นไม่เละ รสชาติอร่อยกลมกล่อม เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาหมักหมูนุ่มกันก่อนค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เนื้อหมูส่วนสันนอกนะคะ ใครจะใช้สันในสันคอ หรือว่าส่วนสะโพกก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ วิธีการหั่นเราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆหนาสักประมาณ 3-4 มิลนะคะ แล้วก็เวลาหั่นเนี่ยให้ตัดลายขวางเนื้อจะได้ไม่เหนียวค่ะ หนาสักประมาณนี้นะคะ กำลังดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของหมูนุ่มกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือเนื้อหมูที่เราหั่นเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ไข่ไก่1ฟอง แป้งมัน น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช เบกกิ้งโซดา แล้วก็สุดท้ายพริกไทยป่นค่ะ วิธีการหมักก็ใส่ทุกอย่างลงไปยกเว้นน้ำมันพืชกับเนื้อหมูนะคะ ขยำให้เข้ากันก่อนค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่เนื้อหมูเลยค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ให้นวดจนกระทั่งเครื่องปรุงแห้งซึมเข้าเนื้อแบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายเลยที่เราจะใส่ก็คือน้ำมันพืช คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบค่ะ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เราจะนำเนื้อหมูไปแช่ในตู้เย็นอย่างน้อยสักประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ระหว่างรอเราก็มาเตรียมเส้นใหญ่กันค่ะ แม่ซีซื้อมา1กิโลกรัมนะคะ เวลาเลือกเส้นใหญ่ให้เลือกแบบที่ทำด้วยแป้งข้าวเจ้า เพราะว่าจะมีความนุ่มอร่อยมากกว่าแบบที่ผสมด้วยแป้งมันค่ะ จากนั้นก็ให้คลุกเคล้าด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเค สีประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็มาเตรียมคะน้าค่ะ แม่ซีเลือกใช้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ เพราะว่าส่วนก้านเนี่ยจะมีความอวบกรอบอร่อยแล้วก็ไม่ค่อยขมด้วยค่ะ ก้านเนี่ยให้เพื่อนๆฝานเอาเปลือกออกนะคะ เนี่ยฝานแบบนี้ค่ะ ให้เหลือแต่แกนด้านในนะคะ จะได้ไม่เหนียวเวลาเคี้ยวค่ะ วิธีการหั่น ส่วนใบก็หั่นแบบนี้ได้เลย ส่วนก้านนะคะก็หั่นเฉียงค่ะ และนี่ก็จะเป็นส่วนผสมของผัดซีอิ๊วทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ซึ่งแม่ซีจะแบ่งออกมาผัดครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อหมูหมักกับเส้นใหญ่ที่เราทำไว้ แบ่งออกมาอย่างละครึ่งนะคะ ตามมาด้วยคะน้า คะน้าตัวนี้จะต้องนำไปล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ ไข่ไก่2ฟอง ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว กระเทียมสับ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แล้วก็สุดท้ายพริกไทยป่นค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนแรง แล้วก็รอจนกว่ากระทะจะร้อนขึ้นควันแบบนี้เลยค่ะ พอกระทะร้อนก็ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ พอกระเทียมหอมเหลืองแล้วก็ใส่หมูค่ะ ผัดให้สุกเลยค่ะ พอหมูสุกดี เราก็ใส่ไข่ได้เลย ปล่อยให้เซ็ตตัวนิดนึงค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวดีเราก็ยีเลยค่ะ ใส่เส้นใหญ่ได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ปรับเป็นไฟแรงได้เลยค่ะ ผัดซีอิ๊วของเราจะได้หอมกลิ่นกระทะนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว และซอสหอยนางรมค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบ พอทุกอย่างได้ที่นะคะ สุดท้ายที่เราจะใส่เลยก็คือผักคะน้าค่ะ โอเค พอผักคะน้าสลดก็เรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สเสิร์ฟได้เลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ชิมแบบไม่ต้องปรุงก่อนค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมาก ขนาดยังไม่ปรุงนะคะ อร่อยนัวมากๆเลยค่ะ เส้นมีความเหนียวนุ่มนะคะ ส่วนหมูหมักก็มีความนุ่มค่ะ เพราะเบกกิ้งโซดาเอย แป้งมันเอย แล้วก็ไข่ไก่เนี่ยจะช่วยทำให้หมูนุ่มทั้งหมดเลยค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมมากๆ ใครอยากได้รสชาติจัดจ้านมากกว่านี้ก็เติมเครื่องปรุงที่เตรียมไว้ได้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากแต่อร่อยมากๆค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ